เราไปร้านไหนวะปตทไม่ใช่
คนถึงแบบชอบมองว่าเป็นอะไรเงี้ย
มันมองจากมุม
มันคือมันเป็นความแล้วก็มันเป็นความมองเห็นเหมือนกับลักษณะคล้ายกับจานบิน
น้องมันจะมีอย่างเงี้ยมันอย่างนี้อย่างนี้เลย
เขาถ่ายมาจริงๆนี่แหละนะครับแต่ว่า ต้องถ้าเกิดว่าเราซูมก็ได้นะฮะเราซูมแล้วผมก็แค่เลื่อนอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็เป็นอันนึงที่แบบฝรั่งชอบทำเล่นเฟกกัน
อ๋อ
ข้อมูลจากข้อมูลภาพนั่นแหละ
หรือว่ามันจะเป็นโคมแบบเนี้ย แต่ว่า
ต้อง
ตอน
เป็นโคม
เวลา
วันนี้นะครับเราก็ยังไม่เคย พบ สัญญาณจากวัตถุพวกนี้เลยนะครับซึ่งเราถามว่านักศึกษาเราเชื่อไหมว่ามีสิ่งมีชีวิตเลยนะครับที่เราเรียกว่าเซตินะครับที่เป็นหน่วยงานที่ทำการค้นหาสิ่งนั่งดูอยู่ก็ ไม่มีอะไรที่ บ่งชี้ว่าจะเป็นอะไรเลยเพราะว่าคือ ดูถ้าตามหลักการคือดูตาม อัตราเร็วนะครับของวัตถุลอยเนี่ยคือมันค่อยๆไปช้าๆเนิบๆแล้วก็ขยับไปขยับมานะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ โคมลอยที่เป็นโคมควันนะครับแล้วก็ตรวจสอบได้หมดเลยนะครับรวมทั้งเราสามารถที่จะระบุตำแหน่งพิกัดของเราได้เช่นตรงนี้นะฮะ ผมใส่เป็น Chiang Mai อย่างนี้เข้าไปได้นะครับว่า มีดาวเทียม ISS ผ่านไหมในวันที่9นะครับจนถึงวันที่19เนี่ยจะมีวันไหนบ้างแล้วก็ผ่านที่มีความสว่างเท่าไหร่เวลากี่
อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับน่าจะเป็นโคมควันนะครับดูจากนี้ครับจริงๆต้องบอกว่าเพราะว่าจากเบื้องต้นที่เราดูนะครับก็เหมือนกับเป็นวัตถุลอยนะครับที่ อยู่ในความสูงต่ำๆไม่มากนักนะครับแล้วเราก็เห็นลักษณะของ ตัววัตถุเองเนี่ยนะครับมีลักษณะออกสีดำๆแล้วก็เคลื่อนที่อย่างช้าๆด้วยอัตราเร็วอย่างช้าๆเนี่ยนะครับซึ่งประกอบกับถ้าดู ในพื้นที่ Chiang Mai เองก็มักจะมีการปล่อยในเรื่องของโคมลอยที่เป็นโคมควันนี่แหละนะครับก็โอกาสที่คิดว่าน่าจะเป็นวัตถุอะไรนั้นก็น่าจะเป็นโคมลอยซะมากกว่านะครับเพราะว่าดูจากลักษณะจากภาพถ่ายนะครับแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะไป ตอบรายละเอียดได้อย่างชัดเจนว่าคืออะไรนะครับเพราะว่าวัตถุหรือว่าภาพถ่ายที่เราเห็นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความไม่มีรายละเอียดอะไรมากนักแต่ดูจาก คลิปวิดีโอแล้วนะครับจากอัตราเร็วจากความสูงนะครับและลักษณะเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น โคมลอยซะมากกว่านะครับเพราะ Chiang Mai ก็มีการปล่อยโคมลอยอยู่แล้วครับ อ๋อจริงๆเราก็มีการได้ลองตรวจสอบดูนะครับจากเว็บไซต์ต่างๆว่ามีการปล่อยอะไรไหมนะครับหรือว่ามีวัตถุอะไรที่มันเคลื่อนที่ผ่านน่านฟ้าอะไรไหมนะครับซึ่ง จากการตรวจสอบก็ตามตำแหน่งละติจูดที่จังหวัด Chiang Mai นะครับแถวๆใจกลางเมืองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีวัตถุอะไรที่เป็นพิเศษที่จะเคลื่อนที่มาแต่อย่างใดนะครับซึ่งแต่จากภาพถ่ายเราก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นวัตถุลอยช้าๆแล้วก็ไม่ได้อยู่สูงมากก็เป็นลักษณะของสีดำๆนะครับก็เหมือนกับ ดูเหมือนโคมลอยค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเหมือนโคมลอยที่ มีควันสีดำๆอยู่ข้างในแล้วก็กำลังจะ หมดแรงไปละแล้วก็โดนลมพัดไปแล้วก็เคลื่อนที่ขยับไปขยับมาเท่านั้นเองครับ
มันมีเว็บไซต์ของดาราศาสตร์หรือว่านักวิจัยต่างๆไหมครับที่จับตาเรื่องนี้อยู่เรื่องวัตถุนอกโลก
จริงๆ ครับจริงๆแล้ว ในทางดาราศาสตร์แล้วก็มีในส่วนของหน่วยงานที่เฝ้าติดตามนะครับสิ่งมีชีวิตนอกโลกนะครับอย่างเช่นเซตินะครับจะเรียกว่า Search for Extraterrestrial Intelligence เนี่ยนะครับก็มีการเฝ้าติดตามหาสัญญาณจาก สิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกโดยการใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุที่เป็นเครือข่าย ทั่วอยู่ทั่วโลกเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ถามว่าเราเจอหรือเรามีหลักฐานที่เจอสิ่งมีชีวิตหรือว่าเจอเป็นจานบินอะไรแบบนั้นไหมเราก็ยังไม่มีหลักฐานในการอ้างอิงต่างๆแต่ว่าจากภาพหรือวิดีโอที่เราเห็นนั้นก็น่าจะเกิดจากการที่ตำแหน่งหรือมุมมองของผู้ที่ถ่ายภาพเนี่ยนะครับแล้วก็บังเอิญเห็นว่าลักษณะของไอตัวที่วัตถุลอยเนี่ยมันอาจจะมีแบนๆบ้างนิดนึงก็อาจจะ เกิดความเข้าใจหรือว่า คิดไปว่าน่าจะเป็นในเรื่องของจานบินได้นะครับก็เกิดความฮือฮาอะไรขึ้นมาได้
ครับ
ครับ
แล้วอย่างช่วงระยะเวลาเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเราเช็คหรือยังครับว่ามีอะไรไหมครับมีการตรวจจับเจออะไรไหมครับ
อ๋อเราผมย้อนกลับไปดูส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอะไรก็จะมีแค่เรื่องของดาวเทียมผ่านไปผ่านมานะครับสถานีอวกาศ ISS หรือว่าพวกดาวเทียม Starlink ซึ่งพวกนี้เวลาเราพบเห็นก็จะเห็นได้ในเวลากลางคืนหรือตอนเย็นที่ไม่มีแสงของดวงอาทิตย์มารบกวน